สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แอดก็จะมาแบบสั้นๆ ก็จะไม่ได้แบบมายาวๆนะคะ มาตามคำสัญญาค่ะ ที่ได้ติดทุกคนไว้เนาะว่าคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิป แปลคำให้สัมภาษณ์หลังเกมของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะคะ ที่คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแปลคำให้สัมภาษณ์หลังเกมของ โค้ชและก็นักกีฬานะคะหลังเกมไทยกับสหรัฐ ซึ่งก็จะมีของโค้ชเอลิกแล้วก็สกินเนอร์แล้วก็โค้ชออสเนี่ยส่วนของบีมเนี่ยคือคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะแอดก็เลยขอยกยอดมาคลิปถัดไป ซึ่งก็คือคลิปนี้นะคลิปนี้ก็ มาตามคำสัญญานะคะแต่ก่อนจะไปฟังเนี่ยแอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ และสำหรับใครที่รอแปลคำบรรยายภาษาอังกฤษนะคะ แปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษในแมตช์ไทยกับสหรัฐเนี่ย ก็กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดจัดให้ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวมาแปลคำให้สัมภาษณ์หลังเกมของบีมกันก่อนค่ะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย โดยหลังจบเกมนะคะทางพิธีกรก็ถามบีมนะคะว่า แม้ทีมของคุณจะไม่ได้ชัยชนะในวันนี้ แต่พวกคุณก็สู้กับทีมสหรัฐได้สูสีมากใน 3 เซตแรก ทีมของคุณสามารถยืนระยะกับทีมระดับโลกแบบนี้ได้ยังไง ทางบีมก็ตอบไปนะคะว่าก่อนอื่นเลย อยากจะบอกว่าวันนี้ทีมสหรัฐเล่นดีมากดีจริงๆ แล้วเราก็เหมือนทำแต้มไม่ได้ในช่วงท้ายเซต มันใกล้เคียงมาก แต่เราปิดไม่ลง แต่วันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะว่าอะไรที่เรายังทำไม่ได้ แล้วทางพิธีกรก็พูดนะคะว่า มีแฟนๆชาวไทยมาเชียร์เยอะมากวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ยินเสียงเชียร์จากพวกเขา แล้วบิมก็ตอบนะคะว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะที่นี่มันให้ความรู้สึกเหมือน เราเล่นในบ้านที่ประเทศไทยเลย เพราะคนไทยมาให้กำลังใจกันเยอะมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วทางพิธีกรก็พูดนะคะว่าขอให้โชคดีในแมตช์ที่เหลือนะคะ แล้วบิมก็ตอบไปว่าขอบคุณค่ะ แม่ก็เรียกได้ว่าน้องบีมของเรานี่คือไม่เคยตายไมค์เลยเนาะ ให้สัมภาษณ์ทีไรเนี่ยคือพูดคล่องตอบดี มีพลังบวกตลอด ภาษาอังกฤษนี่คือไหลลื่นมากๆเลยอะลื่นปืดลื่นปืดแบบไม่ต้องพยายามฟังซ้ำเลยค่ะ มงลงไม่หยุดจริงๆ จากคำให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เพิ่งจบไปเนี่ย บีมก็พูดเลยเนาะว่าสหรัฐเนี่ยเล่นดีมาก แล้วก็ยอมรับแบบจริงใจว่า ทีมไทยของเราเนี่ยเกือบได้นะ แต่ยังปิดแต้มท้ายเซตไม่ค่อยลง แอดไม่ชอบคำนี้เลยอะ เกือบได้เนี่ย ไม่ชอบเลยอะเนาะเป็นเหมือนกันไหมคะ คำว่าเกือบเนี่ย ไม่รู้ทำไมไม่ชอบ เนาะ อ่ะ ซึ่งมันสะท้อนว่า แม้จะแพ้ แต่ว่าบีมเนี่ยมองเกมนี้เป็นบทเรียน และรู้ว่าทุกเกมคือโอกาสเรียนรู้ ก็เรียกได้ว่าบีมของเราเนี่ย นอกจากจะแบบฟาดคมในสนามแล้ว ยังสื่อสารเก่ง พูดดี มีทัศนคติบวก เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนที่คนไทยนั้น ภูมิใจสุดๆไปเลยละค่ะ สวยเก่งทัศนคติดี ว้าว ครบเครื่องไปเลย ในส่วนของบีมนะคะ แมตช์นี้เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่า ออร่านางพญาสุดๆ queen ก็คือ queen ค่ะ มงลงมาก MVP ค่ะ MVP เลย โดยเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ โดยทำไป 28 คะแนน เอาจริงๆนะเกมนี้เนี่ย สหรัฐนั้นเอาบีมไม่ลงจริงๆนะ หยุดบีมไม่ได้จริงๆ คือแบบการเข้าทำของบีมนี่คือ เข้าทำแบบมั่นใจสุดๆอ่ะ เข้าตีแบบมั่นใจอ่ะ และทำได้ด้วยอ่ะ และในจังหวะที่แบบบล็อกมาสองคนสี่มือแบบเนี้ย บีมก็จะแบบเล่นฉลาดนะ ก็จะเคาะใส่บล็อกคือรีไซเคิลบอลน่ะ นำกลับมาเล่นใหม่ แล้วก็ค่อยฟาดในจังหวะที่2 ซึ่งทำได้ดีจริง เอาจริงๆนะ จ่ายบอลให้บีมทีไรเนี่ย เตรียมนับสกอร์รอไว้ได้เลย โอกาสเป็นแต้มสูงมาก คือคิดไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าไทยไม่มีบีมเนี่ย จะเป็นยังไง เพราะว่าแมตช์เนี้ยคือปังสุดๆ ส่วนอันดับ2นะคะเป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศค่ะทำไป9คะแนน ธนชาสุขสดทำไป9คะแนน ทัดดาวทำไป7คะแนน วิมลรัตน์ทำไป6คะแนน พรพันธ์ทำไป3ตัวเซฟแต่ว่าทำไป3คะแนนพรพันธ์ก็แบบโอ้โหสุดยอดเลยนะอัชราพรทำไป2นะคะแล้วก็ศศิภาพรทำไป1ค่ะ ในส่วนของตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ไทยก็รั้งอันดับ17ของตารางส่วนทีมบ๊วยเนี่ยเป็นเกาหลีใต้นะคะอันดับ18ของตารางชนะคนละ1นัดไทยมี5คะแนนเกาหลีใต้มี4คะแนนเรียกได้ว่าใจคอไม่ค่อยดีเลยค่ะตอนนี้ใจคอไม่ค่อยดีจริงๆ ตอนนี้ไม่สนอันดับโลกเลยเนาะไม่สนอันดับโลกเลยแต่ว่าถึงจะไม่สนเนี่ยเราก็มาดูกันหน่อยเนาะว่าตอนนี้เนี่ยอันดับโลกเราอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยไทยรั้งอันดับ19ของโลก
มี 173.09 คะแนน
ก็เรียกได้ว่าคะแนนเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสขอแค่ไม่ตกชั้นก็พอเนาะตอนนี้แม่ตอนแรกคลิปนี้แอดก็กะว่าจะมาสั้นๆแบบกระชับกระชับแต่ว่าไม่รู้ทำไมพอได้พูดทีไรเนี่ยมันเบรกไม่ค่อยอยู่ ตอนเนี้ยก็ยังมีเรื่องที่แบบยังพูดไม่จบเลยอ่ะตอนนี้ก็ปาไป6นาทีกว่าแล้ว อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย มาดูทางโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างค่ะ ในส่วนนัดที่ 2 ของไทยนะคะ นัดที่ 2 ในสนามที่ 3 เนี่ย ไทยก็จะลงสนามพบกับเยอรมัน คืนนี้เลยนะคะทุกคน คืนนี้ตี 4ค่ะ ตี 4เวลาในประเทศไทย คืนวันที่ 11 กรกฎาคม เวลาตี 4โอ้โห โปรแกรมคือแบบโหดเกิน แข่งติดๆกันเลยอะ่ะ แทบไม่มีเวลาพัก แอบเห็นใจสาวๆเหมือนกันเนาะ เวลาพักคือแบบไม่ถึง 24 ชั่วโมงอะ่ะ โหดเกินนะ แอบโหดอยู่นะ แข่งติดกันเกิน แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ไทยหรอกที่แบบโปรแกรมโหดแบบนี้มันก็ทุกทีมแหละเนาะ ก็ต้องแบบทำใจนะคะ และคืนนี้นอกจากพี่ๆทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะลงสนามตี 4ของไทยคืนนี้กับเยอรมันแล้วเนี่ย น้องๆวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก 2025 ไทยเนี่ย ก็จะลงสนามพบกับไชนีสไทเป ลงสนามพบกับ U19 ของไต้หวัน ในรอบจัดอันดับ 9-16 ด้วยนะคะ คืนนี้ คืนวันที่ 11 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่ม 15 คืนนี้ 2 ทุ่ม 15 เรามีนัดกันนะคะ อย่าลืมเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องๆ U19 ไทยเราด้วยนะคะ ในส่วนของช่องทางการรับชมน้องๆ U19 เนี่ยทางช่อง YouTube ของ Volleyball World นะคะเขาก็จะมีการถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูสดๆกันได้เลยค่ะคลิปนี้นะคะก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ปาไปจะ8นาทีแล้ว ก็ว่าจะแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่มีอยู่จริงค่ะสำหรับใครที่อยากฟังแบบกระชับกระชับต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาว่าแอดอีกคือแบบมีแต่น้ำไม่มีเนื้อพูดไปเรื่อย ขออภัยจริงๆค่ะ พอได้พูดแล้วมันเบรกไม่ค่อยอยู่ <laughs> เอาละค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ